รอบรั้วปีศาจแดงประจำวันอาทิตย์กลางเดือนพร้อมโปรแกรมสำคัญของเหล่าเดอะค็อปและเรดอาร์มี่ที่คืนนี้จะต้องโคจรมาชนกันในศึกแดงเดือดเวอร์ชันพรีเมียร์ลีกยกแรกของฤดูกาลอย่างที่แฟนบอลรู้กันดีว่านี่คือเกมที่เดิมพันมากกว่าแค่ผลการแข่งขันเพราะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีระหว่างสองฝ่ายซึ่งมีประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของตัวเองและถือเป็นสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของประเทศอังกฤษสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนี่คือเกมสำคัญอย่างแท้จริงเพราะทิศทางของทีมจากนี้จะเป็นยังไงสามารถถูกชี้นำได้จากผลการแข่งขันเกมแดงเดือดคืนนี้นี่แหละครับถ้าสมมติเอริกเทนฮากพาลูกทีมบุกไปปักธงชัยได้ถึงแอนฟิลด์หลายฝ่ายก็มองครับว่ามันอาจส่งผลให้โมเมนตัมของปีศาจแดงสวิงเปลี่ยนกลับมาอยู่ในลู่ทางจริงๆจังๆได้เลยรอบวันที่ผ่านมาก็จะมีความเคลื่อนไหวก่อนเกมแดงเดือดมากเป็นพิเศษนะครับเริ่มต้นกันที่กระแสที่นักวิจารณ์บางส่วนมองกันว่าหากเกมนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสบไม่สวยเหมือนตอนมาเยือนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่เอริกเทนฮากจะต้องตกงานพร้อมกับมีการยกเรื่องราวแต่หนหลังว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดปลดกุนซือของพวกเขาหลังเกมแพ้แดงเดือดมาแล้วจนถูกเรียกในหน้าสื่อรอบวันที่ผ่านมาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการปลดกุนซือให้กับปีศาจแดงคนที่แฟนผียังจำได้ก็คือโชเซ่มูรินโญ่ที่ถูกเด้งออกจากเก้าอี้กุนซือผีหลังแพ้เกมแดงเดือดมาได้สองวันยังไม่นับในส่วนของสถิติการไปเยือนแอนฟิลด์ของปีศาจแดงที่แปดเกมหลังสุดพวกเขายิงประตูในรังเหย้าของหงแดงได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นซึ่งลูกเดียวที่ว่ามาก็เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่ยุคโชเซ่มูรินโญ่และคนที่ทำประตูล่าสุดในแอนฟิลด์ให้กับปีศาจแดงไว้ก็คือเจสซี่ลินการ์ดในเกมนัดสุดท้ายก่อนปลดโชเซ่มูรินโญ่นั่นแหละครับอีกทั้งถ้าจะหาข้อเท็จจริงอีกอย่างให้แฟนผีใจเต้นกันมากขึ้นนั่นก็คือแปดเกมล่าสุดที่ไปเยือนแอนฟิลด์พวกเขาโดนหงแดงยิงสลุดประตูไปมากถึงสิบแปดลูกด้วยกันไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหมือนกันนะครับเพราะวันอาทิตย์วันนี้คือวันครบรอบห้าปีนับจากนัดสุดท้ายของโชเซ่มูรินโญ่พอดิบพอดีจนหลายฝ่ายเขาก็นำเอาประเด็นเรื่องผู้เชี่ยวชาญการปลดกุนซือให้ปีศาจแดงมาเล่นพ้องกันไปกับบริบทสถานการณ์ของเอริกเทนฮากที่กำลังอยู่ในสภาวะหน้าสิ่วหน้าขวานพอดีแต่กระนั้นตัวของเอริกเทนฮากก็พูดแล้วนะครับว่าทีมของเขายังคงมีขวัญกำลังใจที่ดีและก็ยังมีความสมัครสมานสามัคคีภายในที่เข้มแข็งเช่นเดียวกับที่แม้จะตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วโดยที่ไม่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกด้วยนั้นในอีกมุมหนึ่งกุนซือชาวดัตช์ก็เชื่อว่ามันพอจะมีแง่มุมที่พลิกกลับมาเป็นประโยชน์ต่อทีมนั่นคือโปรแกรมที่ลดน้อยลงจะทำให้พวกเขามีเวลามากขึ้นในการทำความเข้าใจกันภายในและทำให้กระบวนการพักฟื้นของนักเตะหลายคนกลับมาคงสภาพปกติกันมากกว่าเดิมและก็จะส่งผลดีในแง่ของการชิงพื้นที่ท็อปโฟร์ในลีกที่พวกเขาน่าจะกลับมามีความหวังกันมากกว่าเดิมตัวอย่างง่ายๆของการที่พวกเขามีโปรแกรมน้อยลงก็คือเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้พวกเขามีเกมให้เล่นแค่ สองถึงสาม นัดเท่านั้นและมีเกมเดียวในพรีเมียร์ลีกซึ่งจุดนี้ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าพอจะเป็นจุดเปลี่ยนของปีศาจแดงได้นะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบไปแล้วแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำศึกหนักในแง่ของการลงแข่งขันนับตั้งแต่หลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ลากยาวมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่าแทบจะเป็นการเล่นแบบหนึ่งเกมต่อ สามถึงสี่ วันมาโดยตลอดทำให้พวกเขาแทบไม่มีเวลาที่จะพักฟื้นร่างกายนักเตะซึ่งเมื่อร่างกายไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พอก็ย่อมส่งผลให้เรื่องของกระบวนการคิดกระบวนการทำงานในสนามที่น่าจะลดทอนคุณภาพไปบ้างไม่มากก็น้อยครับรอบวันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์นิ่งนิวยังได้ทำสกู๊ปคาดเดาสิบเอ็ดตัวจริงที่เอริกเทนฮากอาจจะใช้งานในเกมแดงเดือดคืนนี้จากผลกระทบของการที่ผู้เล่นหลายรายบาดเจ็บทำให้เกมคืนนี้ถูกคาดกันว่า แฟนบอลเราอาจจะได้เห็นกุนซือชาวดัตช์ส่งผู้เล่นดาวรุ่งบางคนของทีมลงสนามในบางตำแหน่ง โดยเฉพาะตำแหน่งที่ถูกทอดทิ้งไว้เพราะการติดโทษแบนของบรูโน่ เฟร์นันเดสคือ key สำคัญที่เอริกเทนฮากต้องคิดให้แตกฉานว่าเขาจะเลือกใช้ใครลงไปอุดช่องว่างที่กัปตันทีมทิ้งเอาไว้ ซึ่งตามที่สื่อคาดคะเน ก็จะมีทั้งการให้ฮานิบาลเมดบลีลงไปเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรุกเพราะมีออปชั่นเรื่องพลังงานการไล่ล่าลูกบอลซึ่งทดแทนความเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสได้หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีอีกออปชั่นคือการเอาคอบบี้ไมนูลงไปเล่นคู่ในระนาบเดียวกับโซเฟียนอัมราบัตแล้วปล่อยให้สกอตแม็กทูมิเนเล่นตัวสูงเหมือนที่เล่นมาในหลายเกมหลัง ส่วนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งยืนยันชัดเจนว่าไม่พร้อมสำหรับเกมแดงเดือดคืนนี้จากการที่เกมล่าสุดเอริกเทนฮากหันกลับมาวางใจส่งราเฟลวาลานลงสนามอีกครั้งจึงค่อนข้างน่าเชื่อว่าเกมนี้เขาน่าจะให้วาลานยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาและคู่เซนเตอร์ที่เป็นตัวซ้ายก็น่าจะไม่หลุดโผไปจากลุคชอโดยในรายของลุคชอไม่ได้รับบาดเจ็บมาในเกมล่าสุดแต่แมนเชสเตอร์นิวเชื่อว่าไม่น่าจะรุนแรงอะไรและจะมีชื่อใน line up สิบเอ็ด ตัวจริงค่อนข้างแน่ซึ่งการหุบลุคชอเข้าไปเล่นเซนเตอร์ประกอบกับเป็นเกมที่เจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างลิเวอร์พูลทำให้แบ็กซ้ายถูกคาดหมายว่าน่าจะเป็นดิโอโก้ดาโลมากกว่าเซคิโอเลกิลอนเพราะเลกิลอนจะค่อนข้างเป็นฟูลแบ็กที่เหมาะกับเกมซึ่งทีมเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับและถ้าดาโลเล่นแบ็กซ้ายก็ค่อนข้างแน่นอนว่าทางขวาจะเป็นโอกาสที่วันบิซาก้าได้กลับมาลงเล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งเท่ากับแนวรับสี่คนตามการคาดเดาของสื่อจะเป็นดาโลชอวาลาและวันบิซาก้าซึ่งก็ดูเหมาะสมไม่ทีและจะว่าไปก็คงไม่มีทางเลือกมากไปกว่านี้เนื่องจากปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทำให้ไม่มีทางเลือกมากนั่นเองครับส่วนอีกตำแหน่งที่สื่อเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนคือปีกขวาที่อาจได้เห็นการกลับมาของมาคาแรชฟอร์ดโดยตัวแรชฟอร์ดที่ไม่ได้เล่นในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกเขาไม่ได้ถูก drop เพราะผลงานไม่ดีหากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการป่วยฉะนั้นเมื่อหายดีกลับมากับแนวทางที่ค่อนข้างแน่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายถูกกดให้ตั้งรับมากกว่าแนวทางสู้เดี่ยวของพวกเขาก็คือแนวทางเก่าแก่อย่างการเล่นเกมสวนกลับซึ่งต้องพึ่งพาความเร็วของผู้เล่นอย่างแรชฟอร์ดและกานาโชที่เหลือตามคาดการณ์ก็จะมีอังเดโอนาน่าเฝ้าเสาอัมราบัตแม็กทูมิเนและกองหน้าเป็นฮอยลุนย้ำนะครับว่านี่คือโฉมหน้าทีมในแบบคาดคะเนล่วงหน้าของแมนเชสเตอร์นิวจึงไม่ได้แปลว่ามันจะเป๊ะตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสุดท้ายก็ต้องไปดู line up ก่อนเตะหนึ่งชั่วโมงกันอีกทีหนึ่งขณะเดียวกันในมุมของลิเวอร์พูลเองนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เย่อหยิ่งหรือย่ามใจอะไรแม้เกมล่าสุดที่พบกันในสังเวียนแอนฟิลด์พวกเขาจะถล่มคู่อริขาดลอยถึงเจ็ดต่อศูนย์โดยหลักๆแล้วพวกเขาเชื่อว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมามันไม่ได้ส่งผลดีต่อพวกเขาในเกมนี้แต่จะเป็นผลดีในการกระตุ้นปลุกเร้าผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียมากกว่าที่จะต้องรู้สึกร่วมกันภายในว่าจะต้องมาเยือนโดยการทำผลงานให้ดีขึ้นผู้เล่นของลิเวอร์พูลคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ไว้ก็คืออลิซงเบเกอร์ที่ถูกถามโดยเดอะการ์เดียนในทำนองว่าถ้าตัวเขาเป็นนักเตะปีศาจแดงเขาจะรู้สึกแบบไหนกับการมาเยือนแอนฟิลด์ในครั้งนี้ซึ่งในประตูทีมชาติบราซิลได้ระบุชัดเจนว่าผู้เล่นปีศาจแดงจะต้องมีการปลุกไฟในตัวให้ลุกโชนก่อนการมาเยือนโดยที่หยิบใช้เอาผลสกอร์ที่น่าอดสูในเกมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ในการลงไปต่อสู้ในสนามแข่งขันโดยส่วนตัวผมเล่นกับลิเวอร์พูลและผมตระหนักดีอยู่แล้วว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหนเวลาเราเล่นในบ้านของเรา มันอาจไม่ใช่ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในแง่ของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแต่นี่คือเกมที่หนีไม่พ้นผมหมายถึงถ้าคุณเป็นผู้เล่นของทีมอย่างเชลซีซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจะไม่มีทางที่จะไม่หลงรักและปรารถนาการเล่นกับเกมในระดับที่เข้มข้นขนาดนี้อย่างผมเองก็มีความสนุกสนานตลอดเวลาที่ลงเล่นเกมใหญ่ๆในฐานะนักฟุตบอลในฐานะนักกีฬาชั้นยอดคุณต้องการเอาสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วมาเป็นแรงจูงใจมาเป็นแรงผลักดันผมอาจไม่ได้รู้จักผู้เล่นยูไนเต็ดมากเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะมาที่นี่พร้อมกับความพยายามที่ยิ่งใหญ่แน่นอนคำพูดของอลิสงเบเกอร์สอดคล้องกับสิ่งที่กุนซือของพวกเขาพูดเช่นกันว่าวันนั้นเราชนะเจ็ดต่อศูนย์แต่มันคืออดีตไปแล้วมันคือผลการแข่งขันแปลกประหลาดที่จัดอยู่ในประเภทครั้งเดียวในชีวิตและถ้าผลลัพธ์เกมนั้นมันจะมีส่วนช่วยผลักดันใครในเกมนี้มันก็ต้องเป็นทีมที่แพ้มานั่นแหละที่จะฮึกเหิมอยากทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าในวันนั้นสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปกับอลิสงเบเกอร์กล่าวมานั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นคำพูดที่ให้เกียรติปีศาจแดงสูงมากนะครับแม้ในทีของคำพูดเราอาจตีความว่ามันแฝงกลิ่นเรื่องจิตวิทยาอาบคุมมาด้วยทว่าสิ่งที่พวกเขาพูดมานั้นถือเป็นเรื่องที่ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถนำมากระตุ้นตัวพวกเขาเองได้ในทีเพราะมันคือสิ่งที่ควรต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในเมื่อพวกคุณแพ้มาเละเทะจากการเจอกันครั้งล่าสุดแพ้ชนิดที่เรียกว่าหมดสภาพครั้งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแบบนั้นหากว่าพวกคุณไม่กระตือรือร้นจะกู้ชื่อเสียงของตัวเองกู้ชื่อเสียงแฟนบอลให้กลับมามันก็คงเป็นเรื่องที่น่าละอายและทำใจยอมรับได้ยากโดยเฉพาะแฟนบอลอย่างเราๆที่คงเจ็บปวดแน่นอนถ้าสุดท้ายผู้เล่นของสโมสรที่เรารักไม่ทุ่มเทและสู้มากพอจนนำไปสู่การพบจุดจบในแบบเดิมๆอีกปิดท้ายที่ดิมิทาเบอร์บาตอฟกับการออกมาทำนายเกมคู่แดงเดือดเอาไว้โดยอดีตดาวยิงทีมชาติบัลแกเรียระบุว่าเมื่อเราพูดถึงลิเวอร์พูลเราพูดถึงโมซาลาห์และแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงทีมที่มีความคงเส้นคงวาในการเล่นมากๆซาลาห์เป็นตำนานของลิเวอร์พูลในแนวทางที่เหมาะสมที่สุดแนวทางการเล่นของเขาที่ส่งผ่านไปสู่ระบบทีมแถมมีคนที่เข้าใจตัวเขาเป็นอย่างดีอย่างเจอร์เกนคล็อปแบบนั้นการเก็บผลลัพธ์ก็ไม่ยากเกินไปซาลาห์คือภัยคุกคามหลักของลิเวอร์พูลแต่มากกว่านั้นคือในทีมก็มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอีกมากในหลายตำแหน่งผมเชื่อว่าคล็อปฉลาดพอจะเล่นจี้จุดอ่อนที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นเกมในแบบบ้าคลั่งราวกับพายุหมุนพวกเขาจะบดบี้ตั้งแต่นกหวีดเริ่มเกมดังเพื่อหาสกอร์แรกให้ได้ส่วนแมนยูสองเกมหลังพวกเขาทำประตูไม่ได้เลยแล้วยิ่งต้องมาเจอกับทีมที่มีกองหลังอย่างฟันไดคือผมอยากเห็นยูไนเต็ดมีโอกาสทำประตูให้มากผมเองก็อยากจะพูดนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำประตูได้แต่ที่สุดแล้วก็คงไม่พอนั่นคือคำพูดของดิมิทาเบอร์บาตอฟที่อธิบายประกอบการฟันธงผลลัพธ์ของเกมแดงเดือดคืนนี้เอาไว้ซึ่งสกอร์ที่เบอร์บาตอฟทำนายเอาไว้นั้นก็คือเขาเชื่อว่าหงแดงจะเปิดบ้านเอาชนะปีศาจแดงอดีตทีมเก่าของตนเองไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ส่วนจะแม่นยำตามคำทำนายหรือจะมีพลิกโผอะไรหรือไม่คืนนี้มีคำตอบครับ